เมื่อเราดื่มน้ำอัดลมเข้าไป เครื่องดื่มที่ให้ความสดชื่นนี้กำลังเริ่มต้นการเดินทางภายในร่างกายเรา น้ำอัดลมไหลลงสู่กระเพาะอาหาร พร้อมฟองแก๊สและความเป็นกรดที่เริ่มกระตุ้นระบบย่อยอาหาร น้ำตาลและสารต่างๆ จากน้ำอัดลม ถูกดูดซึมผ่านลำไส้ เข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็ว สารเหล่านี้ถูกส่งไปทั่วร่างกายทำให้พลังงานเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ไม่สม่ำเสมอ สมองถูกกระตุ้นอย่างรวดเร็วทำให้รู้สึกตื่นตัว กระปรี้กระเปร่าในช่วงเวลาสั้นๆ ร่างกายรู้สึกมีพลังเพิ่มขึ้นทันที แต่พลังงานนี้อยู่ได้ไม่นาน ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงอย่างรวดเร็ว ส่งผลต่อสมดุลของร่างกาย หลังจากนั้น พลังงานจะตกลงอย่างรวดเร็วทำให้รู้สึกง่วง เหนื่อย และอ่อนล้า